สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้เราได้มาพบกันอีกครั้งในรายการโคตรกลัวผี สำหรับค่ำคืนนี้ มีเรื่อง แปลกๆใหม่ๆที่จะมาพูดให้ฟัง และมีผู้สอบถามกันมากว่าการคล้องพระ หรือแขวนพระ ว่าป้องกันผีได้จริงหรือไม่ หรือผีกลัว กับผู้ที่คล้องพระได้จริงหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่สงสัยกันมากวันนี้ผมจะมา เรียกว่า ไขข้อแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ อีกอย่างก่อนที่จะ พูดเรื่องเกี่ยวกับผีกับพระเครื่อง ก็ขอฝากช่องช่องหนึ่ง ซึ่งมีรายการถ่ายทอดสดหรือสัมภาษณ์สด โดยชื่อช่องว่า พุทธพาหลอน ซึ่งจัดรายการโดยน้องเต้น้องต้อม ดังนั้นก็ฝากช่องช่องนี้ด้วยนะครับขอให้ติดตามด้วย เอาละครับนี้เรา เข้ามาสู่บรรยากาศ ในเรื่อง พระ กับผี คือหมายว่าผู้ที่แขวนพระ เครื่องหลวงพ่อต่างๆเนี่ยว่าป้องกันได้ จริงหรือไม่หรือผีกลัวได้จริงหรือไม่ เอาละครับสำหรับเรื่องนี้นั้น ครับก่อนที่จะพูดก็ขออนุญาตนิดนึงครับขอถอดแมสนะครับสักพักหนึ่งเพราะว่าการปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าทุกสถานการณ์นะครับเกี่ยวกับการจะไปไหนมาไหนหรือออกจากนอกบ้านทุกสถานที่การที่จะไปติดต่ออะไรต่างๆเนี่ย มันต้องมีการก็ว่ามันเป็นกฎข้อบังคับ เพื่อให้ทุกคนนั้นต้องใส่แมสก็เรียกว่ากาดไม่ตก ครับในช่วงนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับขอถอดแมสแป๊บหนึ่ง ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับตอนนี้เราก็ได้มาเห็นหน้าเห็นตากันอย่างเปิดเผย เอาละครับเข้าสู่บรรยากาศกันต่อไปเลยนะครับ ครับเริ่มต้นก็คือคำถามแรก ที่ได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ว่ามีผู้สอบถามมาว่าการแขวนพระ เป็นการป้องกัน ผู้ผีปีศาจหรือผีกลัวหรือไม่นั้น อันนี้เป็นเรื่องที่ในส่วนของ รอบบุคคลที่มีความเชื่อถือ กับวัตถุนั้นๆ คำว่าวัตถุนั้นก็คือหมายถึงพระเครื่องซึ่งเราก็ได้รับอาราธนา หลวงพ่อที่เราเคารพรักนับถือได้ขึ้นคอหรือว่าแขวนคอ จริงๆแล้วในส่วนตรงนี้นั้นเนี่ย การแขวนพระ จะเป็นพระใหม่พระเก่า อะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เราเคารพรักนับถือนั้น เป็นการเชื่อถือและเป็นที่พึ่งทางใจ คือหมายว่ามีพระอยู่ในคอก็มีความอบอุ่น และเป็นเครื่องสติเตือนใจเราด้วยว่าการที่เราจะทำอะไรลงไปเกี่ยวกับความผิด หรือความที่ไม่ดี อย่างน้อยเราก็มีพระไว้เตือนใจ แต่สำหรับว่าผีกลัวพระหรือไม่นั้น จริงๆแล้วท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ถ้าหากว่าบุคคลนั้นเนี่ยที่ มีจิตใจเข้มแข็ง ซึ่งประกอบไปด้วยกับแขวนพระที่มีอิทธิฤทธิ์ หรือมี เรียกว่า อานุภาพ ในการบรรจุวิชาคมเข้มแข็งเรียกว่าเข้มขลัง นะครับ ซึ่งอยู่ในเหรียญหรือจะเป็น เนื้อ ว่านหรือเนื้อผงอะไรต่างๆแล้วแต่ ซึ่งพระเกจิอาจารย์ที่มีความวิชาเข้มขลังเนี่ยเพื่ออธิษฐานจิตเข้าไปสู่ในวัตถุมงคลนั้นเนี่ย บางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้ นั่นหมายความว่ามีอิทธิฤทธิ์จริง ประสบการณ์จริงผู้ที่ แขวนพระ บางท่านก็ประสบ เหตุการณ์เกี่ยวกับการอุบัติเหตุต่างๆนานาหรือ บางท่านก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการโดนทำร้ายอะไรต่างๆ คือบางคนก็มีประสบการณ์แบบ ยิงฟันไม่เข้าอะไรประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับ ทีนี้เรามาวกมากับผีเนี่ย ผีกลัวหรือไม่ ก็ได้เรียนในเบื้องต้นแล้วว่า ถ้าหากว่าวัตถุมงคลนั้นโดยมีคณาจารย์หรือพระอาจารย์ที่มี วิชาเข้มขลังเนี่ย ก็สามารถที่จะ เรียกว่าอยู่ในใจของเรา ถ้าหากผี หรือสิ่งที่ไม่ดีชั่วร้ายที่จะมาคิดทำร้ายเรา หรือคิดแบบ จะเข้ามาสู่เพราะว่า สิงในตัวของเราสิงร่างเราเนี่ย มันเข้าไม่ได้ เพราะหนึ่ง อย่างน้อยจิตใจของบุคคลนั้นต้องมีความเข้มเรียกว่าเข้มแข็ง ก็เลยใจแข็งพูดง่ายๆต้องใจแข็ง และประกอบกับวัตถุมงคลที่เราอาราธนาขึ้นคอนั้นน่ะ ต้องมีเขาเรียกว่ามีอานุภาพ มีพุทธคุณ ปกป้องได้ แต่ถ้าหากว่า จิตใจเราอ่อนไหวได้ง่าย ภายในจิตเราคิดแต่ว่าผีผีตลอดเนี่ย พอดีไปเจอเหตุการณ์จริงก็เลยทำให้เกิดความกลัวเพราะฉะนั้นพระที่อยู่ในคอก็เลยช่วยไม่ได้ เพราะใจเรามันอ่อนไหว และอีกอย่าง ความเคารพศรัทธาต่อพระเครื่อง อาจจะน้อยลง เพียงแต่ว่าอาจจะบางคนจะแขวนเพื่อความสวยความงาม ความโก้หรูเท่านั้น แต่จริงๆแล้วหาได้มีศรัทธาไม่ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นการที่เรา อาราธนาพระเกจิอาจารย์ขึ้นคอ หรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพรักนับถือเนี่ย ซึ่งมาอยู่ในคอของเราเนี่ยหรือในตัวของเราเนี่ย นั่นหมายความว่า เรามีความอบอุ่นเหมือนท่านอยู่กับเราเหมือนท่านอยู่กับเราตลอด ยันจะทำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่เกิดความกลัว เรียกว่าไปไหนมาไหนมีความอบอุ่นใจเชื่อว่าคุณพระคุณเจ้าช่วยได้จริง เมื่อพูดถึงตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย พวกเราเนี่ย เกิดมาเนี่ย ถ้าตามหลักในพระศาสนา พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตัวตนของเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา อย่างคาถาเวทมนต์อะไรต่างๆเนี่ย ในสมัยพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้แสดง แต่มีจริงได้แต่ท่านไม่ให้แสดงเป็นการอวดเขาเรียกว่าเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม ยกตัวอย่างเช่น ในครั้งหนึ่ง พระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นผู้เลิศทางด้าน มีวิชาอาคม เรียกว่า เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ทางด้านนี้ พระพุทธเจ้ายกย่องให้พระโมคคัลลาเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิเดช แต่พระพุทธเจ้าไม่ให้แสดง แต่มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง คือมีลัทธิอื่นมาท้าทายว่า พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยของพระเจ้าสิทธัตถะเนี่ย ไม่เก่งจริงไม่มีอิทธิฤทธิ์จริงไม่ แสดงผลได้จริง ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็อยากจะทดลอง ก็ว่างั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง คือพวก ผู้ที่ไม่นับถือเนี่ยอยากจะทดลองว่า มีใครบ้างมีพระภิกษุรูปใดบ้างที่จะมีอิทธิฤทธิ์ ที่จะสามารถจะไปเอา เรียกว่า เอาบาตรเนี่ย เรียกว่าบาตรที่บิณฑบาตเนี่ยบาตรพระ เอาไปไว้บนเสาสูงๆแล้วอยากจะเห็นพระเนี่ยเหาะขึ้นไปเอาบาตรลงมาได้ นั่นหมายความว่า จะเป็นที่เคารพนับถือและยอมรับว่า เรียกว่าอานุภาพหรือคาถาอาคม อิทธิฤทธิ์มีจริง อันนี้คือตัวอย่างก็คือพระโมคคัลลาที่ไปเหาะ เรียกว่าขึ้นไปเอา เหาะเรียกว่าเหาะไปเอาบาตรลงมาได้ แสดงแค่นั้นแหละพระพุทธเจ้าก็เลยติเตียนว่าต่อไปห้ามแสดง เรียกว่าห้ามแสดง ทุกอย่างให้รักษาจิตใจให้พอ ก็ว่ารักษาจิตใจ ถึงเราจะมีอานุภาพ มีอิทธิฤทธิ์ใดๆก็ตามแต่ไม่ให้แสดง ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปใดที่มีการแสดงแบบนั้นเนี่ยเป็นการอวด ก็เรียกว่าอวดอุตริมนุสธรรม ซึ่งจะก็เรียกว่าเมื่อมีอิทธิฤทธิ์ตรงนั้นแล้วเนี่ย ทีนี้ความศรัทธาเนี่ยจากผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามานั่นคือเป็นการทำลาย ดังนั้นถือว่าข้อนี้สำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าเลยมาให้แสดง นี่ก็หมายความว่าที่ยกตัวอย่างนี้ครับพี่น้องครับ คืออยากจะให้ท่านได้มองเห็นว่าอิทธิฤทธิ์อานุภาพสิ่งเหล่านี้มีจริง แต่ ข้อสำคัญนั้นขึ้นอยู่กับจิตใจต่างหาก ได้เกริ่นเบื้องต้นเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบเบื้องต้นแล้วว่าการที่เราแขวนพระ กับป้องกันผีได้จริงหรือไม่นั้น ข้อสำคัญต้องเขาเรียกว่าบวกกับจิตใจของท่านไปด้วยความเชื่อความศรัทธาจากสิ่งที่เราอาราธนาขึ้นขอด้วย นั่นแหละเป็น หนทางหนึ่ง แล้วก็เป็นข้อปกป้องรักษาเราอีกอย่างหนึ่ง อย่างน้อย เมื่อพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับ เวทมนต์คาถาโดยเฉพาะเวทมนต์คาถาเนี่ยซึ่ง สมัยพุทธกาลเนี่ย โดยเขาเรียกว่าศาสนาพราหมณ์ซึ่งเกิดก่อนศาสนาพุทธเนี่ยประมาณอยู่500 ปี ดังนั้นการเรียนวิชาคมการหักไม้หมอดูโน่นนี่ต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมาจากเขาเรียกว่าสืบทอดหรือสืบสานมาจากศาสนาพราหมณ์ แม้แต่ทุกวันนี้นะครับในส่วนของ ทางพระมหากษัตริย์นะครับ ทุกยุคทุกสมัยก็ยังจัดพิธีพราหมณ์อยู่เช่นพิธีแรกนาฝันบ้าง อะไรประมาณนี้ครับต่างๆนานาอันนี้คือเกี่ยวกับพิธี ต้องใช้ทางศาสนาพราหมณ์เข้ามาอยู่ เพราะบางสิ่งบางอย่างนั้น เราแยกแยะได้แต่เราไม่สามารถที่จะยกเลิกได้ อย่างเช่นพิธีแต่งงานก็ดีนะฮะก็เรียกว่า งานจัดงานมงคลสมรสเนี่ย หรืองานแต่งงานเนี่ยนี่ก็คือพิธีพราหมณ์ งานขึ้นบ้านใหม่ก็แล้วแต่ แต่ในส่วนของพุทธจริงๆแล้วท่านบอกว่าไม่มีอะไร ท่านให้ทำความดี ละความชั่วแล้วก็ทำใจให้ผ่องใสนี่คือหลักใหญ่ๆของทางศาสนาพุทธ แต่ทีนี้พี่น้องท่านผู้ชมหรือในส่วนของพุทธทั่วๆไปเนี่ยซึ่งเอาของศาสนาพราหมณ์มาใช้อันนี้ก็ไม่ผิด สิ่งใดที่เรามีความเชื่อ กับสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งนั้นก็จะเกิดผล เกิดประโยชน์แก่เราจริง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่รายการของเราโคตรกลัวผีเช่นนี้เนี่ยที่นำสิ่งที่เล็กๆน้อยๆเมื่อท่านได้ทราบเมื่อท่านได้รู้กันว่า พระ หมายถึงพระเนี่ยพระก็คือพระเครื่องที่จะพูดถึงคือพระเครื่อง อาจจะเป็นเหรียญจะเป็นวัตถุอะไรต่างๆแล้วแต่นะครับที่เราอาราธนาขึ้นขอ เพื่อป้องกันเหตุร้ายต่างๆนานานั้น ได้ผลจริงหรือไม่ ได้ผลจริง และข้อสำคัญขอให้จิตใจของท่านได้เข้มแข็งด้วย และขอให้ศรัทธากับวัตถุมงคลเหล่านั้นด้วยอย่างจริงจัง อย่างน้อยเราก็มีความอบอุ่น มีความอบอุ่นว่าท่านยังอยู่ และอย่างน้อยก็เป็นการเตือนใจให้เราไม่ให้ทำความชั่ว หรือการที่เราจะทำอะไรลงไปเนี่ยซึ่งมันเป็นก็ว่าผิดศีลธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง ทีนี้มีพระอยู่ในคอโอ้มาคลำดูในอก โอ้มีพระอยู่เราแขวนพระอยู่เราจะไปทำความชั่วได้อย่างไรนี่ก็คือมันเป็นผลดีอย่างนี้ ทีนี้การที่ บางคนมีความสงสัยเช่นนี้ที่ถามเช่นนี้เนี่ยก็คงจะพอเข้าใจได้บ้าง นะครับพอจะเข้าใจได้บ้าง เพราะฉะนั้นเน้นนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขอให้จิตใจเราเข้มแข็งก็พอ ให้จิตใจเราเข้มแข็ง ข้อสำคัญนะครับขอให้เรา ก็ว่าทำใจเราให้เข้มแข็งก็พอ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มองเป็นเหมือนธรรมชาติเป็นปกติ นะครับเป็นปกติ เมื่อพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็อดที่จะพูดถึงเกี่ยวกับ คนเราตายไม่ได้ เพราะ จริงๆแล้วคนเกิดคนตาย มีเท่ากันก็เรียกว่าจำนวนเท่ากัน คนเกิดมาเป็นล้าน ตายล่ะก็ตายเป็นล้านเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะตายวันเดือนปีไหนนั้นอันนั้นไม่ทราบ แต่ทุกคนต้องตายแน่นอนก็เราเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น นี่คือ บางคนก็ถามว่าคนเกิดกับคนตายไหนมากกว่ากัน จริงๆแล้วเท่ากัน ไม่มีใครมากกว่ากัน เกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นแต่จะไปช้าไปไวมันอยู่ที่การ ก็เรียกว่าการเวลา นะครับอยู่ที่การเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นคนตายทุกวันคนตายทุกวันเผาทุกวัน นี่แหละครับทีนี้จึงเกิดความเคยชิน เกิดความเคยชินว่า เหมือนไม่กลัวบางคนก็เหมือนไม่กลัวผีละคำว่าผีเนี่ยฟังดูเฉยๆมันไม่เหมือนสมัยก่อน คือสมัยก่อนเนี่ยการ อะไรต่างๆนานามันไม่อำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับมันไม่อำนวยความสะดวกให้กับเราเช่นแสงสีเสียง หรือแม้แต่เครื่องไม้เครื่องมือ เครื่อง พาที่เราจะสะดวกสบายอะไรต่างๆนานามันไม่สะดวกไม่เหมือนปัจจุบัน นี้เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็มีแสงสว่างทั่วไป ดังนั้นผู้คนก็ได้ไม่ได้เกิดความกลัวเพราะว่าผีแต่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีจริงนะครับว่า คือมันมีความมืดพี่น้องครับความมืดทุกคนก็ต้องกลัว เพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะกำจัดความมืดได้ก็คือแสงสว่าง ถ้าเรามีแสงสว่างเราก็สามารถกำจัดความมืดได้ ก็เหมือนกับ ถ้าจิตใจเรามืด จิตใจเราขุ่นมัวจิตใจเราไม่เป็นสมาธิ จิตใจเรามีแต่คำว่าผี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 อยู่ตลอดเวลา ทีนี้เราไม่มีอะไรครับไม่หาอะไรมาป้องกันในด้านจิตใจ ที่ผมพูดที่นี้หมายความว่าอะไรมาป้องกันจิตใจล่ะ ก็คือเอา คุณพระคุณเจ้านี่แหละ ถ้าพูดตรงๆก็คือคุณพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่แหละครับเอามาอยู่ในจิตใจเราบ้างเอาความดีเข้ามาสู่บ้าง เพื่อเป็นเกราะป้องกันสิ่งเลวร้ายต่างๆได้ เพราะฉะนั้นในสังคมเราก็ต้องการคนดี เขาไม่ต้องการคนชั่วก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นคนดีเนี่ยไปไหนมาไหน ก็สะดวกสบายมีแต่คนรักมีแต่คนชม เห็นไหมมีแต่คนยกย่อง แต่ถ้าคนชั่วไปเนี่ยเขาได้เห็นหน้าค่าตาเขาก็วิ่งหนีแล้วเขาไม่อยากพูดคุยไม่อยากจะคบค้าสมาคม นี่คือเรามองกันง่ายๆเช่นเดียวกับพระกับ ผี ต่างกันอย่างไรหรือมีความกลัวกันอย่างไร อันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับแต่ผมในส่วนตัวแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เน้นทางในด้านจิตใจ อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านนั้นได้ทำจิตใจให้เข้มแข็งให้มีพลัง แล้วก็ให้เกิดพลังในด้านจิตใจนะครับ เพราะมองให้มองเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถามว่ามีจริงไหมมันมียอมรับว่ามันมีนะครับยอมรับว่ามันมี เอาละครับในส่วนตรงนี้เนี่ย ซึ่ง มีท่านท่านหนึ่งซึ่ง ได้ถูกเคยสัมภาษณ์นะครับได้สัมภาษณ์ไป เมื่อก่อนนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็มานั่งข้างๆผมเนี่ยนะครับก็อยากจะสัมภาษณ์ท่านว่า ท่านมีเรื่องที่จะสัมภาษณ์กับสิ่งที่ลี้ลับหรือที่เคยประสบการณ์จริงนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็อยากจะสอบถาม เหตุการณ์ที่ท่านได้ประสบการณ์จริงนะฮะจากการที่เคยไปเจอจะเป็นเกี่ยวกับผีหรือสิ่งที่ลี้ลับ ที่ท่านประสบการณ์มาเนี่ย มีเรื่องอย่างไรบ้างครับเรามาสักนิดนึงฮะพูดสักหน่อยครับ
ครับครับ <coughs> ครับ ได้ประสบการณ์เรื่องผีผีนี่ โคตรกลัวผีนะครับ มันก็จริงๆครับผมคนหนึ่งที่กลัวผีนะครับ จะเป็นการเที่ยวป่าก็ดีกลางวันกลางคืน นะครับ ก็มี สิ่งนี้มันเหมือนกับ เคยได้ยินได้ฟังอยู่นะครับว่าผี มีจริงไหมในใจผมบอกมีจริงครับเพราะว่าผมเคยประสบ พบเจอ ในสิ่งที่ มันไม่น่าเกิด มันก็เกิดมันไม่น่าเป็นมันก็เป็น ผมเคยเดินป่าเดินเขาเนี่ยจะไปหาเห็ดก็ดีจะไปหาหน่อไม้ก็ดีบนเขาเนี่ย เหตุการณ์ อย่างนี้มันก็เกิดกับผมประจำนะครับผมมีครั้งหนึ่งผมไปหาหน่อไม้ นะครับกลางวันแสกๆเนี่ย ก็เดินไป หาหน่อไม้เนี่ย สิ่งที่มันไม่น่าเกิดแต่มันก็เกิด ขึ้นมาได้ เกิดยังไงพี่น้องคงจะทราบกันดีว่า ถึงผมได้เชื่อว่า ผีเนี่ยคงมีจริง ช่วงระหว่างผมเดินในเขาเนี่ย กำลังตัดหน่อไม้อยู่เนี่ย เสียงมันไม่น่าเกิดมันเกิดขึ้นอย่างไรพี่น้องครับเกิดขึ้นเป็นก้อนหิน ไหลลงมาจากบนเขากลิ้งลงมาเนี่ย แต่จริงๆมันไม่ใช่หินแต่เสียงมันดังเหมือนหินกลิ้ง อันนี้ก็ส่วนหนึ่งว่านั่งพิจารณาดูว่า มันมาได้ยังไงเสียงเนี่ย แต่หินนั่นไม่ได้กลิ้งมา ผมก็กลัวนะครับขนหัว แต่ว่าตั้งแหละ เห็นเสียงดังอย่างนั้นมาผมก็หลบ แต่จริงๆไม่ใช่ ก้อนหิน เป็นเสียงเฉยๆนะครับอันนี้กลางวันแสกๆนะครับ กลิ้งลงมาแล้วก็สักพักหนึ่งก็หายไป นะครับทีนี้ผมก็ไม่ได้สนใจเราก็ตัดหน่อไม้ไปเรื่อย สักพักหนึ่ง ก็เสียงดังอีก ดังเหมือนก้อนหินกลิ้งอีกเหมือนเดิม ผมก็กลัวนะครับขนหัวตั้งก็ ทักจะไม่ อยากอยู่แล้วบนเขาน่ะ ก็เดินหลบออกมานะครับวันนี้เป็นกระบาลแสกๆก็เลย ตั้งสติว่า คิดว่าในใจว่าผีนั้นมีจริงเสียงผีหลอกจริงๆนี่กระวันแสกๆก็เลยเดินออกมา ให้พ้นเขา แล้วก็มานั่งฟังอีกว่ามันมีเสียงอะไรอีกไหม พอสักพักหนึ่งมานั่งอยู่ พักเหนื่อย ก็เสียงเหมือน คนเรียก ผมก็ไม่ตอบรับ นะครับยิ่งทำให้ผมนี่กลัว รีบเดินจ้ำออกมาจากที่ป่าในเขา นี่ผมก็มาคิดว่า มันมีจริงนะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยโดยที่ว่าไม่เห็นตัว นี่แหละครับว่าเรื่องผีผมก็กลัวอยู่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาผมก็ ไม่ค่อยได้จะเข้าไปแต่มีอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนกลางคืน ก็ที่เดิม บนเขานั่นแหละหาเห็ด ไปหาเห็ดอีกทีหนึ่ง พอเข้าไปถึงที่ เคยเสียงดังอ่ะ มันก็ มีเสียงขึ้นมาอีกเป็นต้นไม้ สั่นสะเทือน เหมือนคนเขย่านะครับเหมือนคนเขย่า ผมก็ ส่องไฟหาดูแต่ก็ไม่มีอะไรวิ่ง แต่ก็เสียงนั่นก็ดังเหมือนคนสั่นสะเทือนอ่ะต้นไม้นี่ไหวทั้งต้น นะครับ ก็ตั้งแต่บัดนั้นผมก็เลยได้เชื่อว่าตรงนี้ หรือเขานี้ ผีนั้นมีจริง นะครับ สิ่งเหล่านี้อย่าคิดว่ามันไม่จริง อันนี้ผมประสบด้วยตัวผมเอง นะครับ เพราะฉะนั้นคนทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ตัวผมเองเลยผมได้สัมผัสมาอันนี้จริงๆครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านก็ได้ยินได้ฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ครับก็ต้องท่านก็ยอมรับนะครับว่าผีมีจริงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกลางคืนกลางวันที่ท่านไปประสบการณ์มาเนี่ย มันมองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียง นะครับได้ยินเสียง นั่นหมายความว่าคือเมื่อเราเข้าไปในป่า เพราะว่าในป่าเนี่ยซึ่งมันมีเขาเรียกว่าสิ่งอาถรรพ์อยู่นะครับมันมีเจ้าที่เจ้าทางเขาเรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งเหล่านี้มีจริง แล้วคำว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยเขาเกิดมาจากไหนหรือเป็นใคร จริงๆแล้วสมัย เขาเรียกว่าสมัย บรรพบุรุษ หรือสมัยก่อนพุทธกาลเนี่ยเราไม่สามารถทราบเลยว่า จริงๆยุคก่อนสมัย ไดโนเสาร์ หรือโลกล้านปี หรือพันธุ์เผ่ามนุษย์อะไรต่างๆนานาที่มีอยู่นั้น ที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยตายไปไม่รู้กี่ล้านปีกี่แสนปี ดังนั้นการที่จะมาเป็นภูเขาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นทะเลหมด ทีนี้มีการทับถมวัตถุ วัชพืชอะไรต่างๆนานาซึ่ง ทีนี้น้ำทะเลมันเหือดแห้งเหือดหายไปก็จะเกิดเป็นภูเขาเหล่ากาขึ้นมาบางส่วนก็เป็นทะเล นั่นแหละครับสิ่งที่คนที่สมัยนั้นเนี่ยตายไปเนี่ย อาจจะไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ก็เลยมาทำให้ณปัจจุบันก็เลยมาทำให้ได้เห็นต่างๆนานา หรืออาจจะไม่ได้เห็นการแบบเป็นรูปเป็นร่างมาแต่ก็ให้แสดงเป็นออกมาเป็นเสียง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่ลี้ลับบางสิ่งบางอย่างเรามองไม่เห็น แต่เราก็สัมผัสในด้านจิตใจ นะครับในด้านจิตใจครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในรายการ โคตรกว่าผี วันนี้นั้นก็มีโอกาสนะครับได้มาพูดคุยกันอีกครั้ง และก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับอยากจะฝาก รายการของน้องๆไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเพื่อได้กดดูหรือกดติดตาม รายการที่เรียกว่าเฉพาะวันพุธนะครับว่าพุธพาหลอนซึ่งจัดรายการสดสัมภาษณ์สด โดยมีน้องเต้น้องต้อมนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วย นะครับฝากไว้ด้วย เพราะว่าอย่างน้อยเมื่อท่านได้รับชมรับทราบก็อาจจะเกิดความรู้เกิดความคิดสิ่งก็แปลกๆใหม่ๆขึ้นมานะครับวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าใส่แมสใส่แมสอันนี้คือการใส่แมสทุกที่ทุกทางนี่ขอเน้นย้ำอีกครั้งก็ขอฝากรายการท่านผู้ชมตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าการใส่แมสหรือนั้นเพื่อเป็นการป้องกันโรค คำนี้โรคโควิด -19 หรือ เป็นโรคที่เรามองไม่เห็นเขาเรียกว่าเป็นเชื้อโรคพี่น้องครับเรามองไม่เห็นดังนั้นเพื่อไม่ให้ประมาทก็สมควรที่จะหา อะไรป้องกันไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยเราก็ปฏิบัติตามกฎหมาย ทางบ้านเมืองหรือกฎข้อบังคับนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ในรายการโคตรกว่าผี ก็ขอฝาก กับท่านผู้ชมไว้อีกสักครั้ง ถ้าหากมีการชื่นชอบ หรือมีการ ที่ขาดตกบกพร่องประการใดในส่วนที่การเล่าหรือพูดคุยกันก็ดี อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ท่านได้กดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีสิ่งอะไรแปลกๆใหม่ๆ เพื่อจะนำมาเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันในครั้งต่อไป ครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ